พี่จูนเปิดใจไหมคะเปิดค่ะถึงฉันจะอ้วนไปหน่อยนึงแต่ฉันก็ยังสวยอยู่นะทำไมอ่ะ
ทำไมคุณตั้ง ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
มีคนอยากคุยกับฉันบ้างแหละอย่าคิดว่าฉันหาไม่ได้เหรอเอาดีๆหาได้มีหลายคน
เมาฉ่ำยำบันเทิง
พี่จูนเปิดใจไหมคะเปิดค่ะ
ทำไมคุณตั้ง แล้วแต่เขาตกลงกันจ้ะ
เอาจริงเอากลับมาก่อนได้ไหมเรื่องนั้นเดี๋ยวเกิดก่อนจะไปคือไม่รู้ว่าเขามาจีบหรือเปล่างี้เพราะว่าเขาไม่
อ่าใครอ่ะ
แต่มันก็มีคนคุยที่แบบ ไม่ต้องคุยก็ได้มั้งอะไรเงี้ย
เขา
แบบ
คุยไงคุยเด็กหรือว่าเขาอายุเท่าไหร่คนนั้นอ่ะ
นี่ไม่คุยกับเด็กไม่ชอบคุยกับเด็ก
อ๋อชอบคนอายุเยอะ เขาอายุประมาณเท่าไหร่
ก็แก่กว่านิดหน่อยอะไรเงี้ย
เนี่ยทำงานอะไรอ่ะ ไม่ยาย
ไม่บอก
ทีนี้ไอ้พวกใส่ใจอยากฟังเรื่องนี้ทีนี้ ไอ้พวก
อ้าวก็นี่ไงก็พูดเองว่าแม่สวยนะทำไมอ่ะมันสวยนะถึงฉันจะอ้วนไปหน่อยนึงแต่ฉันก็ยังสวยอยู่นะทำไมอ่ะ
ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
มีคนอยากคุยกับฉันบ้างแหละ
ไอ้ยะ
เออ
เขา มาคุยว่าไงอ่ะพี่เขาทักมาว่าไงสวัสดีวันจันทร์อย่างนี้เหรอส่งหรอก
เราก็ถามสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างนี้แหละบางทีแบบ
เคยไปทานข้าวเขาไหม
นี่เคยไปทานข้าวกับใคร
กับแบบเขากับเพื่อนๆอะไรเงี้ย
ไม่มียังไม่มี
แล้ว
คุยเฉยๆเป็นห่วงใยอะไรเงี้ย
ก็ทำงานที่ไหนอ่ะ
ไม่บอก
เฮ้ยเฮ้ยพวกนี้อยากรู้ทีนี้
ไม่บอก ไม่บอก
นายใส่ใจมากใช่แม่สวยดูดีเออ
ทำไมอ่ะเราก็ได้อยู่นะ คิดฉันหาไม่ได้เหรอเอาดีๆ
เราได้แล้ว ฮะ
อย่าคิดว่าฉันหาไม่ได้เหรอเอาดีๆหาได้
เฮ้ยคนไทยไหม นี่คนไทยไหม
ถามหลอกถาม
ไม่เอาคนไทยหรือต่างชาติแต่ไม่ถามว่าชาติไหน
จริงๆนะชอบฝรั่งมาตลอดเลยไม่เคยชอบผู้ชายไทยเลย
เอ้ยอย่าบอก นะอย่าบอกนะว่าขาวอมชมพูอ่ะ
อะไรหรอแก้มหรอ
ไม่ต่างชาติเหรอ
เอาจริงๆสเปคจริงไม่เคยชอบผู้ชายไทยเลย
ไม่ได้ถามว่านี่ถามว่าคนนี้ต่างชาติไหมตอบให้ตรงคำถามก่อนแล้วค่อยถามอื่นตอบให้ตรงคำถามนี้ก่อนแล้วถามอื่น
คนไหนมีหลายคนไม่รู้คนไหนมีหลายคน
ฮะหลายคนอีก
มีทั้งต่างชาติทั้งไทยมีหลายคนมีเพื่อนเยอะบางคนมีเพื่อนเยอะ
ไม่คนที่พูดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยต่างชาติหรือคนไทย
มีเพื่อนเยอะเขาเป็นคนมีเพื่อนเยอะเนี่ยทำละลมคมในทำฮะฮะอะไรเงี้ยเหมือนเธอไง
เนี่ย เนี่ยศาลครับพยานเขาตอบไม่ตรงคำถามฮะ
ว่าไงลูกมันไม่เสียงดังเหรอคะ มันไม่เสียงดัง สวัสดีค่ะ
อวสานแล้ว
ค่ะ
โอ้ยอวสานแล้วทีนี้อวสานแล้วแหละ
ไม่ขอแล้วล่ะตอนเนี้ย
อวสานแล้วฮะ
สวัสดีพี่ๆพี่ๆอยู่ในไลฟ์เต็มเลยดีค่ะ
สวัสดีค่ะตื่นไปรอบหนึ่งหลับไปรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม แล้วเป็นยังไงคะไม่สบายปะคะเนี่ย
จบ
ไม่สบายปะคะเนี่ย เอาไงดี
ระวังพวกเกาะกระแสแม่จูนคืออะไรด่าผมเหรอ
อ๋อเกาะมาจีบเหรอหรืออะไร
อ๋อเออพี่จูนเขาเกาะกระแส
คนอย่างฉันเธอ มีนะพวกสแกมเมอร์เต็มเลยอะที่ inbox เข้ามาคุยเอางี้นะจะไม่คุยกับผู้ชายที่ไม่รู้จัก ถ้าหมดว่าไม่ใช่เพื่อนของเพื่อนของใครแนะนำมาไม่เคยคุยไม่ต้องห่วง
ว้า
ถ้าแบบ ถ้าไม่ใช่ใครแนะนำหรือเป็น network ที่เรารู้จักอยู่แล้วว่าเช็คได้ว่าคนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยไม่คุยค่ะ
ไม่คุยเลย
ไม่คุย inbox เป็นร้อยเป็นพันไม่คุยค่ะเราก็ไม่รู้ romance scam หรือเปล่า
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ